はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสรุปรายละเอียดอัปเดตจากไลฟ์ ngs Headline ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันยี่สิบสาม กันนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากอัปเดตในวันนี้กันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คืออัปเดตในวันที่ หก กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในวันนี้ก็จะมีการอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมหลักของเดือนกันยายนนี้ก็คือกิจกรรม Autumn ยี่สิบ ที นั่นเองนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนทั้งธีมเมือง มีเรื่องของการเปลี่ยนธีมมาร์ค มีการเจอกับแรปปี้ที่เป็นตัวสกิมิแรปปี้กันได้ แล้วก็มี เอ็น พี ซี ที่ดูแลกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ชิโทเรนะครับ ที่จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวงานทั้งตัวร้านค้าแลกของที่เราก็สามารถรวบรวมตัวแต้ม Star Point มาทำการแลกของกันได้ แล้วก็จะมีเรื่องของไอเทมพิเศษของตัวกิจกรรม แล้วก็จะมีอาวุธของกิจกรรมในครั้งนี้ที่จะเป็นอาวุธระดับ แปด ดาวกันอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวอาวุธซีรีส์อารุคุเออิมูหรือในฝั่งโซกบอจะเรียกว่าอาวุธซีรีส์อัลซิงนะครับ ซึ่งจะเป็นอาวุธระดับ แปด ดาวที่เราก็สามารถหา drop จากตัว monster กิจกรรม หรือว่าได้จากตัวร้านค้าก็ได้ ซึ่งการแลกนั้นก็จะได้ตัวอาวุธที่เป็นทั้งบวก หกสิบ แล้วก็มี potential แบบเป็นเลเวลหกกันมาเลยนะครับ แล้วก็จะมีการติดตัว augment ของกิจกรรมที่จะมีการ boost พลังค่อนข้างจะเยอะมากสำหรับการสู้กับ monster กิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็น Limited Quest ของกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยจะเป็น Limited Quest มาใหม่ในทุกสัปดาห์กันเลยนะครับ เริ่มจากอันแรกก็คือจะเป็น Limited Quest ที่จะเป็นตัว Unidentified Legion เอ สามสิบสอง นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว Limited Quest ที่ rerun กลับมาอีกรอบนึงนะครับ ซึ่งก็เป็น Limited Quest ที่เคยมาแล้วเมื่อปีก่อนนะ ซึ่งตัว Quest นี้ก็จะมีตัวทั้งตัวช่วยต่างๆ แล้วก็จะมีการ drop ทั้งตัวไอเทมของกิจกรรม แล้วก็จะมีตัวบัตร Special Scan ที่เป็นของกิจกรรม Autumn ในครั้งนี้กันอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งตัวตู้กาชาตัวนี้ก็จะมีตั้งแต่ทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวเครื่องประดับต่างๆ Portable Hologram คาร์บพาอาวุธต่างๆ ก็สามารถนำตัวบัตรกิจกรรมในครั้งนี้มาทำการสุ่มกันได้นะครับ และถัดมาก็จะเป็นส่วนของตัวตู้กาชากันบ้างนะครับ กับตู้ เอ ซี Scan ที่มีชื่อว่า Moonlight Sanctuary ยี่สิบ ที นะครับ ซึ่งจะเป็นตู้กาชาที่จะมีชุดแบบเป็นธีมญี่ปุ่นที่เป็นทั้ง maid แล้วก็ช่วยงานเทศกาลกันอยู่ด้วย แล้วก็จะมีทั้งเครื่องประดับต่างๆ ทรงผม Portable Hologram ท่า motion ต่างๆ ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงกลางเดือน เก้า กันบ้างนะครับ กับอัปเดตในวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบสาม เปิดมาก็จะเป็นตัวกิจกรรม Autumn ยี่สิบสาม ในสัปดาห์ที่ สอง นะครับ ก็จะมีการอัปเดตส่วนของ Limited Quest อันใหม่เข้ามากับตัว Moonlight Invasion ยี่สิบสาม ซึ่งจะเป็น quest ที่เคยมาแล้วเมื่อปีก่อนเช่นกันนะครับ ซึ่งก็เป็น quest ที่จะใช้ map ที่ตรงบริเวณภูเขาแมกนัสกับบริเวณหน้าเมืองของแอเรียลนั่นเองนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนทั้ง monster แล้วก็เพิ่มของอันใหม่เข้ามากันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการอัปเดตส่วนของ Limited Task ในสัปดาห์ที่ สอง ของกิจกรรมกันด้วยนะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นส่วนของตัวตู้กาชา เอส จี นะครับ กับตู้ Refine Form Sep ยี่สิบ T ซึ่งก็เป็นตู้กาชาที่เป็นการ rerun ของจากทางฝั่งของ pso ทู มานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นชุดแบบเป็นแนวสไตล์ออฟฟิศ มีทั้งเล่นกับตัวทรงผม สแตม วิทอลเกตดีไซน์ แล้วก็จะมีทั้ง Lobby Action หรือทั้ง emote แล้วก็ท่ามือกันอีกด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นส่วนของตัว Mission Pass ในซีซั่นที่ ยี่สิบสี่ กันแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับไฮไลท์ของในครั้งนี้เนี่ยเป็นทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัว Accessory เครื่องประดับต่างๆ มีส่วนของตัวสแตมแล้วก็ที่เป็นรูปร่างมากันด้วยนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นการอัปเดตการเปลี่ยนแปลงไอเทมที่อยู่ในตัวตู้กาชา เอส จี นะครับ คือเรื่องของไอเทมที่อยู่ในตัวตู้กาชา เอส จี Scan ในตอนนี้นั้น มันเกิดมาจากการที่มีไอเทมจากตู้กาชาหลายๆตู้มา stack รวมกันเอาไว้ แล้วก็พอมีการครบทุกๆหกเดือน เขาก็จะมีการรีเซ็ตตู้กาชา เอส จี อันใหม่ แล้วก็เริ่มขึ้นตู้ใหม่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยเขาจะเปลี่ยนกันแล้ว ก็คือจะทำการนำไอเทมที่อยู่ในตัวตู้กาชา เอส จี ที่เก่าที่สุดนั้นออกไปก่อนนั่นเองนะครับ ก็คืออย่างเช่นถ้าหากว่ามีการอัปเดตตู้กาชา เอส จี มาแล้วมันมีตู้อ่ามันมีไอเทมจากตัวตู้ A B C D เข้ามา แล้วก็ถ้าหากว่ามีการอัปเดตตู้ E เข้ามาปุ๊บ ก็นำไอเทมจากตู้ A ออกไป แล้วก็พออัปเดตตู้ F เข้ามา ก็นำไอเทมจากตัวตู้ B ออกไปประมาณนี้นะครับ จากนี้ไปตู้ เอส จี เนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะ ก็คือเวลามีอัปเดตเข้ามาเข้ามาปุ๊บ ของเก่าสุดเนี่ยก็จะหายไปก่อน ซึ่งอันที่จะหายไปในวันที่ สิบสาม นี้นะครับ ก็คือจะเป็นไอเทมจากตัวตู้กาชา Volcanic Heart นะครับ ที่จะหายไปก่อนนะ แล้วก็อีกอย่างก็คือจะเป็นส่วนของตัวตู้ Refine Form สำหรับไอเทมที่มาจากตัวตู้ Refine Form นะครับ อย่างที่เคยเห็นกันไปว่า มันจะเป็นไอเทมที่มันจะอยู่แค่ช่วงเดียว แล้วก็จะหายไปในอัปเดตต่อไปกันเลย แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนมาใช้เป็นหลักการอัปเดตเหมือนกับที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับว่าจะนำของเก่าสุดออกไปก่อนเสมอ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตู้ Defy Form ก็จะเป็นไอเทมที่จะอยู่นานขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีการยกเลิกส่วนของ Stage Bonus หรือก็คือ Stage Bonus ออกไปกันแล้วนะครับ คือเรื่องเกี่ยวกับตัวโบนัสเนี่ยก็คือเวลาที่เราทำการสุ่มกาชาครบจำนวนปุ๊บ มันก็จะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวไอเทมที่มีการติดแท็กว่า อิจิโอชิ หรือก็คือ feature item ที่เป็นไอเทมแนะนำนะครับ ซึ่งอย่างนี้ไปเนี่ยเขาจะเอาออกกันแล้วนะครับ เนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ต้องการไอเทมที่มันจะเป็นมาจากคำแนะนำซึ่งเวลาที่แบบมีการอัพเรื่องเกี่ยวกับ stage bonus ขึ้นมาปุ๊บ เรื่องเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ที่ไม่เป็นตัวไอเทมแนะนำเนี่ยมันจะน้อยลงไป ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะเยอะกันสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเขาก็เลยจะนำส่วนของตัว stage bonus ออกจากตัวตุ๊กตา เอส จี กันแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น collab highlight ของเดือนนี้เลยนะครับ นั่นก็คือการ collab กับโอชิโนโกะหรือเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับ ซึ่งจะมีกิจกรรมที่ทำการลดประจำวัน และเราก็จะได้รับ build part ของโอชิโนโกะเนี่ยไปประดับในตัวห้องของเรากันได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของตัวตู้กาชา เอ ซี นะครับ กับตู้โอชิโนโกะสไตล์ก็คือจะมีชุด costume ของทั้งไอ อควา ลูบี้ แล้วก็อาริมะคานะกันด้วยนะครับ ก็คือจะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวชุด เครื่องประดับทรงผมต่างๆ จะมีทั้งสแตมป์ Portable Hologram Background Arc ไอ ดี ถ้าเราไปใช้เอหมดต่างๆเนี่ยจะโดยตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงกลางเดือน เก้า เหมือนกันนะครับ แต่นี่จะเป็นอัปเดตในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันยี่สิบสาม เปิดมาก็จะเป็นกิจกรรม Autumn ยี่สิบสาม ในสัปดาห์ที่ สาม นะครับ ก็จะมีการอัปเดตส่วนของตัว Limited Quest Candela Clean Up โอ พี นะครับ ซึ่งจะเป็น Limited Quest ที่เราสามารถลงได้สูงสุดทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนกันเลยนะครับ ก็คือจะได้เจอกับ Monster และก็บอสที่เป็นเวอร์ชั่นแบบ Megalotic ของฝั่งสุเทีย แล้วก็จะมีการเพิ่ม Limited Task อันใหม่เข้ามากันด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นส่วนของตัวตู้กาชา เอ ซี นะครับ กับตัวตู้ Cyber Comfort ก็จะเป็นตัวตู้กาชาที่จะมีทั้งตัวชุดเอี้ยม ชุดเดรสแบบเป็นแนวไซไฟ แล้วก็มีชิ้นส่วนของเผ่าแคเผ่าหุ่นยนต์กันอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีทั้งทรงผมเครื่องประดับต่างๆ Portable Hologram คาร์บพาอาวุธ แล้วก็ของอื่นๆตามนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงปลายเดือน เก้า กันบ้างนะครับ กับอัปเดตในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสาม เปิดมาก็จะเป็นตัวกิจกรรม Autumn ยี่สิบ ในสัปดาห์ที่ สี่ สัปดาห์สุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็คือจะมีการอัปเดตส่วนของตัว Limited Quest Autumn Night Aerial Defense ยี่สิบ นะครับ ก็คือ quest ที่ rerun จากเมื่อปีก่อนกันอีกแล้วนะครับ มันจะเป็น quest ที่จะเป็นการวนเก็บแต้มในจุดๆหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็จะมีหลักการคล้ายๆเดิมเลยนะครับ แต่ก็จะมีการอัปเดตเลเวลที่มากขึ้น monster ที่เปลี่ยนไป แล้วก็จะมีการเพิ่ม Limited Task อันใหม่เข้ามาในช่วงที่ สี่ นี้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นส่วนของตัวตู้กาชา เอส จี อันใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า เอส จี Support Item Select Sep ยี่สิบ ก็คือตู้กาชาทำของที่เป็นเวอร์ชั่นของ เอส จี นะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่มีตู้ทำของแบบเป็นเวอร์ชัน เอส จี กันเลยนะ ซึ่งตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับ ก็คือจะมีเป็นหลอด Augment ที่เป็นแบบระดับ top tier ของตอนนี้กันเลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบเวอร์ชัน S ที่ใช้แค่หลอดเดียวเนี่ย ก็สามารถทำติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันได้ แล้วก็จะมีไอเทมที่ใช้ในการป้องกัน แล้วก็เพิ่มการติดของการทำส่วนของ P skill เพิ่มเติมกันเข้ามาแล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่เป็นสาย gameplay ก็อย่าลืมทำการเก็บแต้ม เอส จี มาทำการสุ่มตัวตุ๊กตาตู้นี้กันด้วยนะครับ และนั่นก็เป็นรายละเอียดอัปเดตที่ได้มีการประกาศมาในรายครั้งนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นช่วง Operation Report กันบ้าง ก็จะเป็นช่วงที่นำคำถามจากผู้เล่นมาตอบกันเหมือนเดิมนะครับ ก็เริ่มจากคำถามข้อแรกในครั้งนี้กับคำถามที่ว่ามันไม่สะดวกเลยที่เราไม่รู้ว่ามีจำนวนไอเทม support ของการทำของเหลืออยู่เท่าใด ช่วยแก้ไขเรื่องนี้ได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่าอัปเดตในเดือนตุลาคมนี้จะมีการอัปเดตแสดงจำนวนของไอเทม support ของการทำของต่างๆเข้ามา อ่านี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตอนที่เราไปทำของต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการตีบวกปลด limit หรือว่าการทำตัว augment ซึ่งเวลาที่เรามีการใช้ไอเทมช่วยเหลือในการเพิ่มเข้าไปนะครับ มันจริงอยู่ที่ว่าเรามีการกดใช้งานกันได้เมื่อเรามีไอเทม แต่มันจะไม่มีการบอกจำนวนเรื่องของตัวไอเทมเลยนะครับว่าเรามีเหลืออยู่เท่าไหร่กันบ้าง ซึ่งจากนี้ไปเนี่ยในอัปเดตเดือนตุลาคมนี้เขาก็จะมีการเพิ่มตัวเลขให้เราสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้เรามีไอเทม support เนี่ยเหลืออยู่กี่ชิ้นกันบ้างแล้วนะครับ คำถามข้อที่ สอง กับคำถามที่ว่าฉันต้องการถ่ายภาพ screenshot ที่เป็นลายเส้นการ์ตูนและไม่เป็นลายเส้นการ์ตูนอยู่ในภาพเดียวกัน ช่วยเพิ่มเรื่องนี้ได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่าอัปเดตในอนาคตเราวางแผนให้สามารถตั้งค่าการแสดงลายเส้นการ์ตูนที่แตกต่างกันสำหรับตัวละครของเรา ตัวละครของผู้เล่นอื่น และ เอ็น พี ซี ได้ แล้วสำหรับตัวละครของเรานั้น จะมีการตั้งค่าการแสดงผลของตัวละครแต่ละตัวแยกจากกันแม้ว่าจะอยู่ใน ไอ ดี เดียวกันก็ตาม นอกจากนี้เราวางแผนที่จะเปลี่ยนวิธีการตั้งค่าให้อยู่ในภายในซาลอนเท่านั้น ไม่ใช่จากหน้าต่าง option อ่านี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งค่าลายเส้นการ์ตูน หรือในฝั่งโซกบอจะเรียกว่า cel shade นั่นเองนะครับ ก็คือในตอนนี้ถ้าหากว่าทำการสั่งเปิด cel shading ปุ๊บ มันจะเป็นเหมือนกันทุกตัวละครกันเลยนะครับ แต่ว่าอัปเดตในอนาคตเนี่ย เดี๋ยวจะมีการตั้งค่าแยกจากกันได้ว่าตัวละครของเราเนี่ยจะมีการเปิดนะ ของคนอื่นมีการปิด แต่ เอ็น พี ซี มีการเปิดประมาณนี้ก็คือสามารถทำการตั้งค่าแยกจากกันได้ แล้วก็จะมีการเซตการตั้งค่าที่แยกลายตัวละครกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็จากนี้ไปเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการตั้งค่าตรงนี้เขาจะย้ายไปอยู่ในส่วนของซาลอนไม่ได้อยู่ที่ส่วนของการอ่า option ตั้งค่ากราฟิกนะครับ คือแต่ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ส่วนของ option แล้วก็หัวข้อย่อยที่เป็นกราฟิกนะ แต่ว่าหลังจากที่มีการอัปเดตเข้ามาแล้ว เขาจะมีการปรับไปอยู่ในส่วนของซาลอนนะครับ คำถามข้อที่ สาม กับคำถามที่ว่าจะสามารถรีเซ็ตค่าการแสดงผลของตัวเลข ดี พี เอส ได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่าอัปเดตในอนาคตเราวางแผนที่จะมีคำสั่งแชทที่สามารถรีเซ็ตตัวเลขของ ดี พี เอส ได้อ่านี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแสดงผล ดี พี เอส หรือก็คือ Damage per Second นั่นเองนะครับ ที่จะมีการแสดงที่ตรงด้านบนขวานะครับ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถทำการตั้งค่าเปิดปิดกันได้ แต่ว่าเวลาที่เรามีการแสดงตัวเลขขึ้นมา แล้วก็ทำการตี monster เสร็จปุ๊บ บางทีเนี่ยตัวเลขมันจะค้างยาวๆกันไปเลยนะครับ แม้แต่ว่ากลับเมืองมาแล้วเนี่ยตัวเลขก็ยังมีการค้างกันอยู่เลยนะ ซึ่งในอนาคตเดี๋ยวเขาก็จะมีคำสั่งแชทที่เราสามารถรีเซ็ตเรื่องเกี่ยวกับตัวเลข ดี พี เอส ตรงนี้กันได้แล้วนะครับ คำถามข้อที่ สี่ กับคำถามที่ว่าตามที่ประกาศไปก่อนหน้านี้เลเวลขั้นต่ำของ Add-on Skill ที่จะเพิ่มเข้ามาใหม่นั้นคือเท่าใด ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่าเลเวลขั้นต่ำของ Generate Add-on Skill ระดับ สี่ คือเลเวล สิบห้า ที่ต้องใช้ Class Excuse จำนวนมากในการทำหนึ่งครั้ง และ Generate Add-on Skill ระดับ ห้า จะมีเลเวลขั้นต่ำอยู่ที่เลเวล ยี่สิบ ที่ต้องใช้ไอเทมพิเศษอันใหม่ในการทำอ่านี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Add-on Skill นะครับที่มันจะมีเพดานขั้นต่ำอันใหม่เข้ามา ซึ่งก็คือจะเป็นการ generate ขั้นที่ สี่ กับขั้นที่ ห้า นะครับ ซึ่งขั้นที่ สี่ เนี่ยจะต้องมีการใช้ Excuse ในปริมาณมากในการทำแต่ละครั้ง แต่ก็จะได้เลเวลขั้นต่ำที่เป็นเลเวล สิบห้า นั่นเอง แล้วก็ขั้นที่ ห้า นะครับ ก็คือเป็นการที่เราสามารถทำเลเวลของ skill เนี่ยขั้นต่ำคือเลเวล ยี่สิบ หมายความว่ามันจะเป็นเลเวลสูงสุดแน่นอนนะครับ แต่ต้องมีการใช้งานไอเทมพิเศษตัวใหม่ที่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการประกาศมานะครับว่ามันคือไอเทมอะไร แต่มันคือตัวไอเทมที่เราสามารถใช้ในการทำตัว Add-on Skill ที่แบบเป็นเลเวล ยี่สิบ กันไปเลยนะครับ แล้วก็มาถึงคำถามข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า นะครับ กับคำถามที่ว่ามีแผนที่จะเพิ่ม พี เอ หรือสกิลเวทใหม่ๆเข้ามาหรือไม่ ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่าไม่มีแผนที่จะเพิ่ม พี เอ และสกิลเวทใหม่ในช่วงเวลานี้ อย่างไรก็ตามจะมีระบบที่เปลี่ยนแปลงประสิทธิภาพของ พี เอ กับสกิลเวทที่มีอยู่ในตอนนี้ เราหวังว่าระบบนี้จะสามารถมอบประสบการณ์การต่อสู้แบบใหม่ให้กับผู้เล่นได้ โปรดติดตามอัปเดตต่อไปในอนาคต อ่านี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว พี เอ หรือก็คือ Photon Art แล้วก็เทคนิคที่เป็นสกิลเวทนั่นเองนะครับ ที่ในช่วงเวลานี้เนี่ยเขาจะยังไม่มีแผนที่จะมีการอัปเดตอันใหม่เข้ามานะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีระบบอันใหม่ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงประสิทธิภาพของการโจมตีเหล่านี้ ซึ่งถ้าให้เดาก็น่าจะคล้ายๆกับการ craft skill ในฝั่งของ pso ทู นะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงท่าโจมตีไปหรือไม่ก็กลายเป็น Type Zero ซึ่งฝั่งของ New Genesis จะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามอัปเดตต่อไปในอนาคตกันละกันนะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นการสรุปแบบสอบถามในช่วงเดือน หก กับเดือน เจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจะเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับตัวห้อง Create Space ว่าแต่ละคนมีความเห็นยังไงกันบ้าง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการสรุปมานะครับว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับฟีเจอร์ที่จะสามารถทำการปรับเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับขนาดสีตำแหน่งของตัว build part ที่เราเคยวางไปแล้วได้ จะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับรูปทรงเรขาคณิตต่างๆเพิ่มเติมเข้ามา มีการเพิ่ม build part ที่เป็นเอฟเฟกต์แสง เพิ่มเรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำ แล้วก็สิ่งมีชีวิตต่างๆกันด้วย จะมีการเพิ่มวัสดุที่เป็นแบบสไตล์ยุโรป มีวัสดุที่สามารถทำการเรืองแสงกันได้ แล้วก็จะมีการค่อยๆทยอยของยอดนิยมจากฝั่งของ pso ทู เข้ามาที่โลกของ New Genesis กันด้วยนะครับ อย่างเช่นเป็นตัว Weapon Hologram ก็จะเข้ามาในฝั่งของ New Genesis กันแล้ว ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับ ซึ่งนี้แบบเป็นแบบสรุปย่อนะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นไปตามภาพที่แปะอยู่ณตอนนี้นะครับ และนั่นก็เป็นคำถามแล้วก็รายละเอียดของแบบสอบถามจากไลฟ์ Headline ในครั้งนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นรายละเอียดของกิจกรรมกับแคมเปญต่างๆกันบ้าง ก็จะขอเริ่มจากแคมเปญที่มีเฉพาะฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก่อนนะครับ อันแรกก็คือจะเป็นการเติมเงินผ่านเว็บมันนี่ ก็คือถ้าหากว่ามีการซื้อแต้ม เอ ซี ผ่านเว็บมันนี่ตั้งแต่ ห้าพัน เอ ซี ขึ้นไป ก็จะมีโอกาสลุ้นรับเรื่องของตัวแต้มเงินกลับคืนมา ซึ่งจะมีมูลค่าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เยนกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นแคมเปญที่ตอนนี้ก็กำลังเริ่มต้นกันอยู่นะ ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการจำหน่ายส่วนของตัว Character Song ซี ดี นะครับ ก็คือตัว pso ทู New Genesis Song Collection Volume หนึ่ง ซึ่งจะมีการจำหน่ายในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ในราคา สามพันแปดสิบ เยนนะครับ ก็จะเป็นแผ่นเพลงที่จะมีการรวมเพลงของไอนะ มานอน นาเรฟูแล้วก็คลอฟอร์ดนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของตัว item code ด้วย ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งในอนาคตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สอง แคมเปญที่มีเฉพาะในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น ต่อมาก็จะเป็นส่วนของแคมเปญที่มีเหมือนกันทั้งสองเซิร์ฟเวอร์กันบ้างนะครับ แต่นั่นก็คือจะเป็น September Campaign ก็คือแคมเปญในเดือนกันยายนนี้นะครับ เปิดมาเนี่ยก็คือจะเป็นแคมเปญ Gear Up Your Class Special Campaign Part ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งใน part แรกนี้ มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ Limited Task เป็นงานพิเศษนะครับที่มันจะเหมือนกับเป็นการ training ในการเล่นคลาส Fighter Gunner แล้วก็ Tector นะครับที่มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับงานให้เราสามารถทำได้ แล้วก็จะมีการได้รับเรื่องของตัวไอเทมที่ใช้ในการตกแต่งตัวห้อง Create Space แล้วก็ยังมีตัวอาวุธซีรีส์ เอคุสุเทรุหรือในฝั่ง Server Global จะเรียกว่า Hexa Series นะครับซึ่งก็จะเป็นอาวุธที่เราจะได้รับจากการทำเงื่อนไขแคมเปญในครั้งนี้ ซึ่งอันนี้จะเป็นแคมเปญใน part แรกที่เป็นของคลาส Fighter Gunner กับ Tector นะครับแล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวก็จะมีการเพิ่มแคมเปญที่เป็น part ที่สองที่เป็นของคลาสอื่นเข้ามาด้วย จะเป็นขนาดก็เราติดตามกันได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการจำหน่ายเรื่องของการ collabo นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นการ collabo กับดองกิโฮเต้นะครับที่จะมีการจำหน่ายที่เป็นทั้งตัวเสื้อแล้วก็ผ้าเช็ดตัวกันด้วย ซึ่งอันนี้นะครับก็จะมีการจำหน่ายทั้งสองฝั่งเลยนะคือทั้งฝั่งญี่ปุ่นกับฝั่งเซิร์ฟเวอร์ global แล้วก็จะมีเรื่องของ item code ที่สามารถไปใช้กับในเกมกันได้ด้วยนะครับใครสนใจก็อย่าลืมทำการเก็บเงินไปซื้อกันด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นการประกาศ collabo ครั้งต่อไปนะครับซึ่งจะเป็นการ collabo ในเดือน สิบ เดือนตุลาคมนี้กับเรื่องสปริงกันนะครับก็คือจะมีตัว costume ของตัวละครจากเรื่องนี้ แล้วก็จะมีทั้งคาโบพาอาวุธ accessory ต่างๆ แล้วก็จะมีส่วนของตัววิวพาร์กันด้วยนะครับส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งในไลฟ์ headline ครั้งต่อไปนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆ ที่มีการประกาศมาในไลฟ์ headline ในครั้งนี้ แล้วก็สำหรับไลฟ์ headline ครั้งต่อไปนั้น จะมีขึ้นในวันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบสาม ก็จะมีการประกาศอัปเดตในเดือน สิบ กันต่อไปนะครับ ก็สามารถรอติดตามกันได้ และผมก็จะกลับมาทำคลิปแบบนี้กันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้ด้วยเช่นกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน